หลับเร็วครับ หลับได้แล้วเดี๋ยวหมาป่ามา เดี๋ยวหมาป่ามานะคะน้องมอสหลับเลยครับ เดี๋ยวสิงโตเจ้าป่ามานะ
ได้ลูกหมู3ตัวใน
อ๋อน้องมอสจะเล่าเพลงเล่านิทานลูกหมูสามตัวเหรอ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว เล่าเลย มีลูกหมูสาม
หมู 3ตัว
ตัว ตัวพี่แข็งแรง
แด ง
ตัว คนรอง ขี้เกียจ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ
เล่านิทาน
เล่ายังไม่จบเลยตัวน้องก็อ่อนแอ ทำอะไรก็ไม่ดีแล้วก็เขาก็ไปสร้างบ้านกัน
นั่น
<laughs> เอาน้องมอสก็เล่าสิแม่จำไม่ได้อ่ะ น้องมอสก็เล่าสิครับ พ่อแม่บอกว่ายังไงแม่บอกว่าไง
ไม่บอกว่ายังไง
แม่หมูอ่ะบอกลูกหมูว่ายังไงครับ
บอกลูกหมูว่ายังไง
บอกลูกหมูว่า
บอกลูกหมูมา
ให้ไปสร้างบ้าน
ให้ไปสร้างบ้าน
ลูกต้องเอาตัวรอด
ลูกหมูใหญ่ๆอย่างนี้ล่ะ
ลูกหมูทำอะไรนะ ทำอะไรลูก จะไปสร้างบ้านด้วยอะไรครับ
บ้า
ไปสร้างบ้านด้วย ฟางลูกหมูคนเล็กสร้างบ้านด้วยฟาง ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยอะไร ไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไหม
อ้าว ลูกหมูคนที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ ลูกหมู ตัวโตสร้างบ้านด้วยอิฐ
ไปเอาผ้าผมมาให้หัวมา
โอเก่งอ้าวทำไมล้มอ่ะ
ไปแล้ว